คุณผู้ชมครับมีลูกบ้านที่อาศัยอยู่ภายในคอนโดหรูย่านฝั่งธนกรุงเทพมหานครร้องเรียนไปยังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับบอกว่ามักจะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็มามั่วสุมเสพยาเสพติดและอีกหนึ่งพฤติการที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับก็คือวัยรุ่นกลุ่มนี้มีการลักลอบผลิตยาเสพติดแปรรูปนั่นก็คือหัวพอตเคนะครับคุณผู้ชมซึ่งหัวพอตเคเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติแล้วเขาเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 1,300 ไปจนถึง 1,500 บาทนะครับขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาผ่านไลน์ซึ่งตอนนี้กำลังแพร่ระบาดในกลุ่มนักเที่ยวกลางคืนนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวต้องชื่นชมไปที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีที่เข้าไปบุกตรวจค้นคอนโดหรูดังกล่าวนั่นเองครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมคือทั้งเสพยาเสพติดและผลิตนะครับในส่วนของนะครับยาเสพติดแปรรูปที่เรียกกันว่าหัวพอตเคอย่างที่บอก
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะคือทั้งเสพและผลิตเพราะฉะนั้นความผิดและก็โทษที่จะได้รับก็น่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ
ค่ะ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่นะครับท่านก็ลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งนี้ด้วยตัวท่านเองก็คือคนที่กำลังนั่งอยู่ที่พื้นแล้วก็ใส่หมวกนี่นะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสารติกรเกษมผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กเยาวชนและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.นะครับนำกำลังเข้าตรวจค้นคอนโดหรูย่านฝั่งธนในเขตกรุงเทพมหานครตามหมายศาลอาญาธนบุรีหลังจากที่ได้รับแจ้งจากนิติบุคคลว่ามีกลุ่มวัยรุ่นลักลอบจำหน่ายยาเสพติดและจับกลุ่มมั่วสุมกันในการเสพยาเสพติดนั่นเองครับ พลตำรวจตรีนพสินท่านกล่าวอีกนะครับว่าสืบเนื่องจากทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีได้รับเรื่องร้องเรียนว่าคอนโดหรูย่านฝั่งธนแห่งนี้เนี่ยมีวัยรุ่นมั่วสุมกันเสพยาเสพติดเป็นระยะเวลานานกว่า3เดือนแล้วนะครับและก็มีลักษณะในการลักลอบผลิตยาเสพติดแปรรูปซึ่งถือว่าเป็นสิ่งของผิดกฎหมายโดยทางตำรวจได้มีการเฝ้าดูพฤติกรรมของวัยรุ่นแก๊งนี้ซึ่งพบว่าในทุกๆวันเวลาเนี่ยนะครับหลัง 6 โมงเย็นมักจะมีการนัดรวมกลุ่มกันมาและก็ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายจนทำให้ลูกบ้านภายในคอนโดแห่งนี้เขาเดือดร้อนรำคาญใจกระทั่งวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบซึ่งพบว่าในห้องดังกล่าวนอกจากจะเป็นแหล่งมั่วสุมแล้วยังเป็นแหล่งผลิตสารเสพติดแปรรูปที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือพอตเคนะครับ ทีนี้จากการสอบปากคำนายปอนและนางฟิล์มซึ่งแสดงตัวเป็นเจ้าของห้องดังกล่าวทั้งคู่เนี่ยให้การว่า วัยรุ่นกลุ่มนี้จะมารวมตัวกันในเวลากลางคืน เพื่อมานั่งผลิตพอตเคอยู่ภายในห้อง และมั่วสุมเสพยาเสพติด ก่อนที่ในช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็จะไปส่งสินค้าตามออเดอร์นะครับที่มีการสั่งซื้อในกลุ่มไลน์โดยพอตเคจะมีหลายรสชาติ เป็นการผสมกลิ่น เพื่อเพิ่มอรรถรสในการใช้งาน หัวพอตเคนี้นะครับ ก็จะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 1,300 ไปจนถึง 1,500 บาท
ค่ะ
ซึ่งเมื่อมีลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามา ก็จะนำหัวพอตเคเนี่ยไปวางไว้จุดส่งพัสดุด้านล่างของคอนโด จากนั้นก็จะมีไรเดอร์มารับไป แล้วก็ส่งไปยังปลายทางของลูกค้า จากการตรวจค้นพบภายในห้องนี่นะครับ ไปเจอยาเสพติด และอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตยาเสพติด สารเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากในปัจจุบันมียาเสพติดแฝงเข้ามาในรูปแบบหัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ผสมกับยาเค เขาก็เลยเรียกกันว่าหัวพอตเค
อ๋อ
คือบุหรี่ไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับยาเค ยาเสพติดด้วย ก็เรียกว่ายิ่งผิดไปกันใหญ่นะคุณรัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยเรียกกันว่าหัวพอตเค ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่ระบาดอย่างหนักในกลุ่มนักเที่ยวกลางคืน อีกทั้งสารเสพติดดังกล่าว เมื่อมีการนำมาแปรรูป ก็จะทำให้เด็กและเยาวชน รวมไปถึงประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ง่าย และเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งทางรัฐบาลได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศไทยของเรามีความมั่นคงปลอดภัยจากยาเสพติดหลังจากนี้เพิ่มขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ในส่วนของเจ้าของห้องบางทีก็ปล่อยให้เช่า
อืม
อย่างห้องห้องนี้ภายในคอนโดแห่งนี้เนี่ยนะครับเจ้าของห้องนะครับก็สามารถที่จะนะครับแจ้งเบาะแสไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ค่ะ
บางทีนะครับอาจจะแวะเวียนมาตรวจห้องเรื่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าผิดสังเกตผิดปกติเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปยังเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนั่นเองครับ
ค่ะ